แม่ของฉันเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ฉันเกิดมาลืมตาดูโลก ใบหน้าของฉันก็คล้ายกับถุงกระดาษ พ่อกับแม่ตกใจมาก กลัวว่าฉันจะมีปมด้อยที่เกิดมาหน้าตาอาภัพแบบนี้
โถเอ้ยลูกแม่ช่างน่าสงสารจริงๆเลยทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับลูกด้วย
จนกระทั่งพ่อกับแม่ฉันได้พบกับร่างทรง เขาก็ทักว่า
เด็กคนนี้โดนสาป แล้วฉันจะต้องทำยังไงคะแม่หมอฉันไม่อยากให้ลูกของฉันมีปมได้ วิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ ฮ่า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 ขอให้โชคดี
เมื่อฉันเติบโตขึ้น ฉันยิ่งเกลียดตัวเองที่มีหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ ฉันไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเจอผู้คน ไม่อยากทำกิจกรรมอะไรเลย
กินข้าวกินน้ำก่อนไปโรงเรียนหน่อยสิลูกเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งไปหรอก
พ่อคะ หนูไม่อยากเกิดมาหน้าตาแบบนี้ ทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ปล่อยให้หนูตายตายไป หนูจะได้ไม่ต้องทรมานแบบนี้
อย่าพูดแบบนั้นสิลูกไม่ว่ายังไงหนูก็คือแก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่นะตอนลูกยังเป็นทารกเคยมีร่างทรงบอกว่าลูกถูกสาปวิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ
แล้วหนูจะไปหารักแท้มาจากที่ไหนคะแม่ แม่ดูหน้าหนูสิ เหมือนคนซะที่ไหน อัปลักษณ์ขนาดนี้ ใครเขาจะมารักหนู
โธ่ลูกอย่าว่าตัวเองแบบนั้นสิไม่ว่าจะยังไงพ่อกับแม่ก็รักหนูสุดหัวใจนะลูก
นั่นไอ้แก้วเพื่อนสนิทของฉัน เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ
เฮ้ยมิวกี้ไปเรียนกัน
แกคอยรับคอยส่งฉันไปเรียนทุกวันเลยอะ เกรงใจจังเลย
เกรงใจอะไรกันเล่าเพื่อนกันฉันตั้งใจว่าจะไปเรียนแล้วก็กลับบ้านพร้อมเธอทุกวันเลยพอวันหนึ่งเราสองคนทำงานฉันก็ยังจะคอยรับส่งเธอคอยดูแลและปกป้องเธอตลอดไป
ขอบใจนะ นอกจากพ่อกับแม่ก็มีแกนี่แหละที่คอยดูแลฉัน
ว่าไงจ๊ะยายหัวถุงกระดาษคนอะไรหน้าตาอัปลักษณ์สิ้นดีเกิดมาแบบนี้สู้ไม่เกิดยังจะดีกว่าฮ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 ่าเฮ้ยทำไมปากปีจอแบบนี้วะวันนี้แหละฉันจะเอาหมาในปากแกออก
พอเธออย่าทะเลาะกับคนนิสัยไม่ดีเพราะฉันเลย
ไม่ได้หรอกฉันจะไม่ยอมให้ใครมาว่าเธอฉันจะต้องสั่งสอนมัน
บอกให้พอก็พอไง ฉันก็อัปลักษณ์จริงๆเหมือนกับที่เขาพูดแหละ
มิวกี้รอฉันก่อนฝากไปก่อนนะเว้ย ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมมาเอาคืนล่ะ ทำไมฉันต้องเกิดมาหน้าตาแบบนี้ด้วย ฉันเกลียดตัวเอง ฉันเกลียดตัวเอง ทำไมเธอต้องไปใส่ใจกับคนที่ไม่ได้รักไม่ได้หวังดีกับเธอด้วย ในโลกนี้คนที่รักเธอยังมีนะ
แต่จะบอกว่ายังมีพ่อกับแม่ใช่ไหมล่ะที่รักฉัน อันนั้นน่ะฉันรู้ แต่ที่ฉันต้องการก็คือรักแท้ แม่บอกว่าตอนที่ฉันยังเด็ก เคยมีร่างทรงทักว่าฉันถูกสาปให้มีหน้าตาแบบนี้ วิธีแก้ก็คือต้องหารักแท้ให้เจอ แต่แกดูหน้าตาของฉันสิ อัปลักษณ์ขนาดนี้ฉันจะหารักแท้ได้จากที่ไหน
มิวกี้ฉันมีอะไรจะบอก ฉันรักเธอนะ รักมาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่แน่ ฉันอาจจะเป็นรักแท้ที่เธอตามหาอยู่ก็ได้
กระจกล่ะกระจกกระจกอยู่ไหน ฉันจะส่องดูว่าหน้าตาของฉันเหมือนคนปกติหรือยัง ยังหน้าตาเหมือนเดิมเลย สงสัยร่างทรงโกหกแล้วแหละ
ใจเย็นๆนะ มันอาจจะต้องใช้เวลา ไม่ว่าเธอจะหน้าตายังไง ฉันจะยืนเคียงข้างเธอตลอดไป
สามปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ตั้งแต่วันที่แก้วสารภาพรักกับฉัน เราสองคนก็ตกลงเป็นแฟนกัน
สุขสันต์วันครบรอบที่เราสองคนเป็นแฟนกันนะ ฉันขอให้เธอมีความสุขมากๆ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆ ฉันไม่เกลียดตัวเองเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ต่อให้หน้าตาของฉันจะขี้ริ้วขี้เหร่อัปลักษณ์ขนาดไหน ฉันก็จะรักตัวเองให้มากๆ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ต่อให้คนทั้งโลกต่อว่าฉันไม่รักฉัน แต่ฉันก็ต้องรักตัวเอง
ฉันดีใจนะที่เธอคิดได้แบบนี้
ถ้าเรายังไม่รักตัวเอง แล้วใครล่ะจะมารักเรา ถูกไหม
ฮะมามามิวกี้ หน้าเธอ ทำไมเกิดอะไรขึ้น หน้าของฉันเป็นอะไรหรอ หน้าเธอเหมือนคนปกติแล้วนะสิ จริงๆด้วย หน้าของฉันเหมือนคนปกติแล้ว พ่อคะแม่คะ มาดูอะไรนี่แล้ว มิวกี้จริงๆเหรอลูก พ่อไม่ได้ฝันไปใช่ไหม หนูดีใจจังเลยค่ะ ในที่สุดหนูก็แก้คำสาปได้ แม่ก็ดีใจเหมือนกันลูก พวกเรารอวันนี้มานานมาก รักแท้ที่หนูต้องหาให้เจอก็คือ รักตัวเอง